เพื่อนเคยนั่งสมาธิแล้ว อยู่ดีๆ รู้สึกขนลุก น้ำตาไหล หรือบางครั้งถึงกับตัวลอย หัวใจเต้นแรงไหม สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปีติ ปีติคือความอิ่มเอิบที่เกิดจากสมาธิ เมื่อจิตเริ่มสงบ จะปรากฏความสุขและพลังในหลายรูปแบบ พระไตรปิฎกอธิบายไว้ชัดว่ามี5ระดับ เช่นขนลุก ขุททกะปีติ เกิดเป็นคลื่นซัดทั้งตัว คณิกะปีติ ทำให้ร่างโยก โอกันติกะปีติ ยกใจให้ลอยเบาสบาย อุเพงกปีติ และความเอิบอิ่มแน่นเต็มใจ ผรณาปีติ หลวงปู่มั่นสอนว่าปีติไม่ใช่สิ่งอัศจรรย์ แต่เป็นผลของสมาธิที่จิตพักสงบ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ไปติดสุขหรือดีใจเกินไป เพราะถ้าหลงกับปีติ ใจก็จะไม่ก้าวต่อสู่ปัญญา ให้เราใช้ปีติเป็นกำลังใจ แล้วค่อยๆวางมัน กลับมาอยู่กับสติในปัจจุบัน ปีติเป็นแค่แขกผ่านทาง จิตไม่ได้เกิดมาเพื่อเกาะติด แต่เพื่อเรียนรู้และปล่อยวาง ถ้าเราเห็นตามนี้ ใจก็จะเดินสู่ความสงบที่มั่นคงยิ่งกว่าเดิม เพื่อนล่ะ เคยภาวนาแล้วเกิดปีติแบบไหนบ้าง มาเล่าไว้ให้เพื่อนๆอ่านเป็นแรงบันดาลใจกันครับ